สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Krucompost นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ2วิธีในการแปลง powerpoint ให้เป็น pdf ใน 1 นาทีนะครับ ดูให้จบนะครับ ผมจะมีเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีไฟล์ powerpoint อยู่ 1 ไฟล์นะครับ ผมอยากจะแปลงไฟล์ powerpoint ไฟล์นี้นะครับให้เป็นไฟล์ pdf นะครับ ผมจะมี 2 วิธีนะครับในการแปลงไฟล์ powerpoint นี้ให้เป็นไฟล์ pdf นะครับ ดูวิธีที่ 1 นะครับ วิธีการครับเราก็ไปคลิกที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เลือกที่ export นะครับ ของผมเป็นภาษาอังกฤษมันจะเป็นคำว่า export นะครับ ของใครเป็นภาษาไทยนะครับ จะเป็นคำว่าส่งออกนะครับ คลิกไปเลยครับ ทีนี้ดูครับตรงนี้ครับ create pdf ตรงนี้นะ แล้วก็ดูที่ปุ่มนี้ครับ เราคลิกที่ create pdf ตรงนี้นะครับ คลิกกิ๊กเข้าไปครับ ต่อไปนะครับก็คือเป็นการตั้งชื่อไฟล์นะครับ ผมจะเพิ่มเข้าไปว่า โดยการ export นะครับเดี๋ยวเราจะได้ดูความแตกต่างนะครับ ไฟล์ type ตรงนี้นะครับเป็น pdf อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ Open file after publishing หมายความว่าให้เปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ทำการแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าเราติ๊กถูกมันก็จะเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ ต่อไปดูตรงนี้ครับ Optimize for ครับ มี Standard กับ Minimum นะครับ Standard นี่บอกว่า Publishing Online and Printing อันนี้นะครับสำหรับเผยแพร่ออนไลน์แล้วก็สำหรับพิมพ์นะครับ ถ้าเลือกอันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราเลือกที่ Minimum Size ตัวนี้นะครับ Publishing Online นะครับ อันนี้ก็เฉพาะสำหรับการเปิดออนไลน์นะครับ ไฟล์ตัวนี้อาจจะเล็กกว่านะครับ แต่ความชัดนั้นนะอันแรกที่เป็น Standard จะชัดกว่านะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่ Publish เลยครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการเปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นไฟล์ pdf เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค วิธีที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีที่ 2 นะครับ วิธีที่ 2 นะครับ ให้เพื่อนๆไปคลิกที่ตรงนี้นะครับ ไฟล์ แล้วก็ Print ครับ Print นะครับ Print จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆไปเลือกที่ Printer นะครับนะ Printer แล้วเลือกที่ Foxit นะครับ Foxit ของผมจะเป็น Foxit PDF Editor Printer นะครับ หรือบางทีก็จะเป็น Foxit Reader นะครับ ตัวนี้มันเป็นส่วนเสริมของโปรแกรม Foxit Reader นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะใช้วิธีนี้ได้นะครับ ก็ต้องลงโปรแกรม Foxit Reader หรือ Foxit PDF Editor นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ลงนะครับ ผมมีลิงก์อยู่ด้านบนนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับ เลือกเข้าไปครับ พอเราเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่ม Print ครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ เนี่ยครับ มันก็จะออกมาให้เราบันทึกนะครับ ผมตั้งชื่อว่า โดยการปริ้นนะครับ เซฟปึ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เปิดมาแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าวิธีการนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับ วิธีการนี้จะมีขอบสีขาวด้านบนและด้านล่างด้วยนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการแปลง powerpoint เป็น pdf นะครับ 2 วิธีด้วยกันนะครับ เพื่อนๆก็เลือกเอานะครับว่าเพื่อนๆจะใช้วิธีไหนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ